สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรยุทธศาสตร์ชาติและการนำไปสู่การปฏิบัติ ในหลักสูตรนี้นะครับก็ได้มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ผู้เรียนได้เข้าใจถึงสาระของตัวยุทธศาสตร์ชาติ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่าขณะนี้ได้มีพระบรมราชโองการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ยุทธศาสตร์ชาตินั้นครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ในยุทธศาสตร์ชาติของเรานั้นก็ประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ หก เรื่องนะครับ ในหลักสูตรนี้ทุกท่านก็จะได้ศึกษาในรายละเอียดว่าในแต่ละยุทธศาสตร์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในโครงสร้างของแต่ละยุทธศาสตร์ทั้ง หก ด้านนั้นนะครับ ก็จะมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ มีตัวชี้วัด มีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน ในรายละเอียดแต่ละด้านนั้นก็จะต้องถูกนำถ่ายทอดออกไปสู่การปฏิบัติ ขณะนี้ได้มีการประกาศใช้แผนแม่บท ยี่สิบสาม เล่ม ซึ่งได้ถ่ายทอดตัวยุทธศาสตร์ทั้ง หก ด้านออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ละส่วนราชการแต่ละหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในภาครัฐก็จะต้องนำเอาตัวแผนแม่บทดังกล่าวไปถ่ายทอดเป็นแผนปฏิบัติราชการของแต่ละกระทรวงทบวงกรมแต่ละหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนไปสู่ภาคปฏิบัติต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทุกท่านที่ได้ผ่านหลักสูตรนี้แล้ว ก็จะมีความเข้าใจในเนื้อหาสาระของตัวยุทธศาสตร์ชาติได้ชัดเจนมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็ยากกว่าก็คือการนำยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งยุทธศาสตร์ของเราเป้าหมายของเราที่จะพัฒนาประเทศไปสู่ประเทศที่หลุดพ้นจากกับดักของประเทศความยากจนได้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเอาไปสู่การปฏิบัติต่อไปครับ